ทางอบจ.โคราชนะครับ เป็นคนซื้อนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูในเรื่องของระเบียบการซื้อนะครับ ว่าอบจ.สามารถซื้อได้ไหม เทศบาลนครราชสีมา หรือเทศบาลอื่นๆเนี่ยสามารถซื้อได้ไหม และมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับ ประชาชนคิดเห็นอย่างไรกับการที่ เรานำงบประมาณในการพัฒนาจังหวัด บางส่วนมาใช้ในการซื้อวัคซีน เพื่อคนในจังหวัดและก็เพื่อพี่น้องประชาชน
นายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการภารกิจด้านอำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาออกมาเปิดเผยกรณีนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดเตรียมหาแนวทางจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมประสานกระทรวงมหาดไทยดำเนินการปลดล็อกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดสรรงบประมาณเพื่อซื้อวัคซีนได้เอง ทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาชี้แจงว่าต้องสำรวจความเห็นของประชาชนก่อนนะครับและคาดว่าอาจจะมีหน่วยงานรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาลเอกชนกลุ่มสภาอุตสาหกรรมหรือโรงงานต่างๆที่มีพนักงานจำนวนมากต้องการจะฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มตัวนี้เช่นกัน แต่ว่าจะต้องดูระเบียบหลักเกณฑ์การจัดซื้อและมีแผนบริหารจัดการให้ถูกต้อง รวมถึงการจัดเก็บและการฉีดวัคซีนให้กลุ่มเป้าหมายด้วย นอกจากนี้ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นสนใจจัดซื้อวัคซีนทางเลือกนี้เช่นกันนะครับโดยนางกนกพรเดชเดโชนายกอบจนครศรีธรรมราชเตรียมวางโครงการและสั่งจองวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มล็อตแรก หนึ่งแสน โดสให้กับชาวนครศรีธรรมราช ด้วยเชื่อมั่นในความปลอดภัยและข้อห่วงใยเพราะนครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งในพื้นที่สีแดง เช่นเดียวกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีนะครับยอมรับถึงสถานการณ์การระบาดของโควิดว่าจังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่สีแดงจึงตัดสินใจจองวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์ม หนึ่งแสน โดสเพื่อฉีดให้กับคนปทุมธานี ห้าแสน คน ขออภัยนะครับ ห้าหมื่น คนนะครับโดยจะพิจารณาระเบียบของกระทรวงมหาดไทยและวางโครงการเสนอสภาอบจ.ให้เร็วที่สุดครับ ขณะที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโดยนายเจษฎาสรุตสุดนายกเทศมนตรีตำบลศรีนพมาศอำเภอลับแล ในฐานะประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าผู้บริหารเทศบาลทั้ง ยี่สิบหก แห่ง ต่างสนใจและพร้อมจะใช้งบประมาณจัดซื้อวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มเช่นกัน และย้ำที่จะยึดระเบียบท้องถิ่นนะครับในการดำเนินการให้รอบคอบและเร็วที่สุดเพราะแม้จะเป็นงบประมาณท้องถิ่นแต่ก็เป็นเงินภาษีของประชาชนครับ